ชวิง ขนาดนี้เวลาบ่าย 2 กว่า เฮ้ย มาดูกัน บ่าย 2 กว่าจะครึกครื้นขนาดไหน โอ้ ทำไมมีแต่จักรยานกับรถ โอ้ มีคนด้วยเห็นไหม น้ำตาจะไหล โถ จะถ่ายบรรยากาศก็บรรยากาศจริงๆ บรรยากาศแบบไม่มีคนเลย เคว้งคว้าง เหมือนเดิม เก็บเวลา อาจารย์วีวีบอก เมื่อก่อนอาจารย์ซิมซี่ เดี๋ยวนี้อาจารย์ซิมซี่เขาไม่มีเวลามาปั้น อันนี้โรงเรียนสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เห็นไหม เด็กที่นี่ก็เก่งเก่งทุกคนเนาะ แปลกเหมือนกัน ประชากรทั้งประเทศเขาประมาณ 13 ล้านคน
เอ้ย 17 ล้านคน
แต่ติดอันดับโลก คันนี้มันจะหล่อไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดินไป เดินให้ครบ 3 นาที แล้วก็กลับบ้าน เฮ้ย กลับทางนู้นบ้างดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่า ไกล สายแล้ว เดินกัน เดินกัน ฝั่งนี้มีคนเยอะแยะเลย ไม่เหงาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเด็ก ดูอายุเท่าไหร่เอง มันล็อกเก่งด้วยเห็นไหม ฮัชับ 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 นี่ เป็นไงล่ะ ถ้าเป็นผมสมัยนั้นนะ <laughs> หมากเก็บ โอ้ย ตาฉ่ำเลย ตาก็แห้ง โดนลมอีก ตาฉ่ำเลย ไม่รู้ว่าจะแห้งหรือตาฉ่ำ เฮ้ย ใบไม้เริ่มขึ้นแล้วอะ จะเข้า อ๋อ เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนี่หว่า เออ กำลังสวยๆ เลย เฮ้ย จะถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล มาเนีย รอบนี้ 3 นาทีกว่า สบายใจเฉิม อาจารย์วีวีบอก 10 นาทีไม่ต้องเอาละ ลง 3 นาทีดีกว่า พอแล้ว ก็ประมาณนี้ละจ้าท่านผู้ชมจ้า อุ้ย อันนี้รุ่นอะไรวะ สวยวะ เฮ้ย วอลโว่ โอ้ย คันนี้งามว่ะ ไปละ ไปอาบน้ำทำงานก่อนดีกว่า บ๊ายบาย